เกิดเหตุนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งย่านปทุมวันถูกประกบยิงเสียชีวิต 2 คนนะคะใกล้เคียงกับสถานีรถไฟชุมชนบางซื่อซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวและกำลังตั้งข้อสังเกตว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ยิงนักศึกษาบนรถไฟเมื่อช่วงเช้านี้หรือไม่ค่ะ
อันนี้คนยิงข้างหลัง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยคันหนึ่งที่ขี่ตามหลังรถของนักศึกษา2คนที่ถูกยิงเสียชีวิตและพยายามเร่งขึ้นแซงหน้าก่อนที่จะลงมือก่อเหตุไม่ห่างจากจุดที่กล้องบันทึกไว้ได้
อันนี้คนตาย
การตรวจสอบพบว่าผู้ต้องสงสัยเป็นชาย2คนสวมหมวกกันน็อกและเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนเทิดดำริข้างสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อตำรวจพิสูจน์หลักฐานพบเอกสารหนังสือเรียนชื่อนายชิสนะนุพงศ์ศรีคชาอายุ 22 ปีและนายพลวัฒน์จันวิเศษอายุ 21 ปีนักศึกษาจากสถาบันแห่งหนึ่งย่านปทุมวันไม่ห่างกันพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ พลตำรวจตรีฉันทวิทย์รามสูตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นักศึกษาเทคโนโลยียิงกันบนรถไฟช่วงกิโลเมตรที่ 11 เมื่อเช้าที่ผ่านมาหรือไม่และคาดว่าผู้ก่อเหตุติดตามนักศึกษาที่เสียชีวิตมาตั้งแต่ออกจากสถาบันก่อนที่จะมาก่อเหตุที่บริเวณนี้เนื่องจากหน้าสถาบันมีตำรวจตั้งจุดดูแลรักษาความปลอดภัย